สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเยาวลักษณ์ นิลม่วง ม ห้าทับหนึ่ง เลขที่ ยี่สิบสาม วันนี้จะมานำเสนอเรื่องความสัมพันธ์ คู่อันดับ คำว่าคู่อันดับ ถ้าจะให้พูดกันอย่างง่ายๆก็คือ สัญลักษณ์ที่แสดงการจับคู่กันระหว่างสิ่งสองสิ่ง คณิสิ่งในคณิตศาสตร์จะเขียนคู่อันดับในรูป เอ บี โดยที่ A เป็นสมาชิกตัวหน้าและ B เป็นสมาชิกตัวหลัง คู่อันดับสองคู่อันดับใดๆจะเท่ากันก็ต่อเมื่อสมาชิกตัวหน้าเท่ากัน และสมาชิกตัวหลังเท่ากันด้วย ดังบทนิยามต่อไปนี้ บทนิยามคือการเท่ากันของคู่อันดับ A B เท่ากับ C D ก็ต่อเมื่อ A เท่ากับ C และ B เท่ากับ D ผลคูณคาร์ทีเซียน ผลคูณคาร์ทีเซียนของเซต A และเซต B คือเซตของคู่อันดับ A B ทั้งหมด โดยที่ A เป็นสมาชิกของเซต A และ B เป็นสมาชิกของเซต B เขียนแทนด้วย A คูณ B จากบทนิยามของผลคูณคาร์ทีเซียน สามารถเขียน A คูณ B ในรูปแบบบอกเงื่อนไขได้ดังนี้ เอ บี เท่ากับเซตคู่อันดับ x y โดยที่ A โดยที่ x อยู่ใน A และ y อยู่ใน B B คูณ A เท่ากับเซตคู่อันดับ x y โดยที่ x อยู่ใน B และ y อยู่ใน A A คูณ A คือเซตคู่อันดับ x y โดยที่ x อยู่ใน A และ y อยู่อยู่ใน A B คูณ B เท่ากับเซตคู่อันดับ x y โดยที่ x อยู่ใน B และ y อยู่ใน B โดยโดยปกติแล้ว x คูณ b ไม่จำเป็นต้องเท่ากับ b คูณ a อย่างไรก็ตาม a คูณ b อาจเท่ากับ b คูณ a ได้ในกรณีที่ a เท่ากับเซตว่างหรือ b เท่ากับเซตว่างหรือ a เท่ากับ b ข้อสังเกตก็คือถ้า A และ B เป็นเซตจำกัด แล้ว A คูณ B จะมีจำนวนสมาชิกเท่ากับจำนวนสมาชิกของ A คูณด้วยจำนวนสมาชิกของ B นั่นก็คือ n วงเล็บ A คูณ B เท่ากับ n วงเล็บ A คูณ n วงเล็บ B ความสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันนักเรียนจะพบเห็นสิ่งที่มีความเกี่ยวข้องซึ่งจะแสดงความสัมพันธ์ของสิ่งสองสิ่งนั้น เกี่ยวข้องกันบางประการ คู่อันดับก็คือ บทนิยามของคู่อันดับ A และ B เท่ากับ C D ก็ต่อเมื่อ A เท่ากับ C และ B เท่ากับ D เช่นกำหนด A เท่ากับเซตของ หนึ่ง และ สอง และ B เท่ากับเซตของ สาม และ สี่ จะได้เซตของคู่อันดับทั้งหมดดังนี้ เซตของ หนึ่ง และ สาม หนึ่ง และ สี่ สอง และ ห้า สอง และ สาม สอง และ สี่ ตัวอย่างพบว่าลักษณะความสัมพันธ์จาก A ไป B นั้นต้องเป็นเซตของคู่อันดับที่นำมาจาก A คูณ B และมีความสัมพันธ์ตามเงื่อนไขที่กำหนด ดังนั้นเราสามารถนิยามความสัมพันธ์ได้ดังนี้ บทนิยาม R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B ก็ต่อเมื่อ R เป็นสับเซตของ A คูณ B ข้อที่เราควรทราบ ถ้า R เป็นสับเซตของ A คูณ B เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B ถ้า R เป็นสับเซตของ B คูณ A เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์จาก B ไป A ถ้า R เป็นสับเซตของ A คูณ A เรียกว่าความสัมพันธ์ใน A กราฟของความสัมพันธ์ นักเรียนสามารถใช้คู่อันดับ x y แทนความสัมพันธ์ระหว่าง x และ y ซึ่งสามารถจับคู่หนึ่งต่อหนึ่งระหว่างคู่อันดับของจำนวนจริงกับพิกัดของจุดในระนาบ โดยให้ x เป็นพิกัดที่หนึ่งและ y เป็นพิกัดที่สอง บทนิยามให้ R เป็นสับเซตของ R คูณ R กราฟของความสัมพันธ์ R คือเซตของจุดในระนาบที่แสดงคู่อันดับที่เป็นสมาชิกของความสัมพันธ์ โดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ บทนิยามก็คือกำหนด R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B โดเมนของ R คือเซตของสมาชิกตัวหน้าของคู่อันดับใน R เขียนแทนด้วย โดเมน เรนจ์ของ R คือเซตของสมาชิกตัวหลังของอันดับใน R ของคู่อันดับใน R เขียนแทนด้วย เรนจ์ การหาโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ที่กำหนดด้วยกราฟ การหาโดเมนจะพิจารณาตามแนวแกน x จากทางด้านซ้ายไปทางด้านขวา เส้นกราฟเริ่มต้นจากจำนวนใดไปยังจำนวนใด การหาเรนจ์จะพิจารณาตามแนวแกน y จากด้านล่างขึ้นด้านบนว่า เส้นกราฟเริ่มต้นจากจำนวนใดไปยังจำนวนใด ดังรูป ตัวผกผันของความสัมพันธ์ ตัวผกผันของความสัมพันธ์ r เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ r ยกกำลังลบหนึ่ง คือความสัมพันธ์ที่เกิดจากการสลับที่ของสมาชิกตัวหน้าและสมาชิกตัวหลังในแต่ละคู่อันดับที่เป็นสมาชิก R นั่นคือ R ยกกำลังลบหนึ่ง เท่ากับเซตคู่อันดับ x y โดยโดยโดยที่ b อยู่ในเซตของ A โดยที่ x y เป็นสับเซตของ R เมื่อ R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B จากบทนิยามจะได้ว่า ถ้า R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B แล้ว R ยกกำลังลบหนึ่งจะเป็นความสัมพันธ์จาก B ไป A ฟังก์ชัน พิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างเซต A และเซต B R อาร์ หนึ่ง ก็คือจะเห็นได้ว่าสมาชิกแต่ละตัวในเซต A จับคู่กับสมาชิกในเซต B เพียงตัวเดียว จึงเป็นฟังก์ชัน อาร์ สอง ก็คือจะเห็นได้ว่ามีสมาชิกในเซต A ที่จับคู่กับสมาชิกในเซต B มากกว่าหนึ่งตัว นั่นก็คือไม่เป็นฟังก์ชัน บทนิยาม ฟังก์ชันคือความสัมพันธ์ที่สมาชิกในโดเมนแต่ละตัวจับคู่กับสมาชิกในเรนจ์ของความสัมพันธ์เพียงตัวเดียวเท่านั้น จากบทนิยามจะนิยมเขียนฟังก์ชันแทนด้วย f และฟังก์ชันเป็นสับเซตของความสัมพันธ์ โดยที่สำหรับ x x และ y และ z ใดๆ ถ้า x y เป็นสับเซตของ f และ x y เป็นสับเซตของ f แล้ว y เท่ากับ z โดเมนและเรนจ์ของฟังก์ชัน เนื่องจากฟังก์ชันเป็นความสัมพันธ์ ดังนั้นโดเมนและเรนจ์ของฟังก์ชันคือโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ตามลำดับนั่นเอง การหาโดเมนและเรนจ์ของฟังก์ชันจึงใช้วิธีเดียวกันกับการหาโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ และเขียนแทนโดเมนและเรนจ์ของฟังก์ชันด้วย ดี เอฟ และ อาร์ เอฟ ตามลำดับ โดเมนของฟังก์ชันคือ เซต เซตของสมาชิกตัวหน้าของคู่อันดับใน F เขียนแทนด้วยโดเมน เรนจ์ของฟังก์ชันคือเซตของสมาชิกตัวหลังของคู่อันดับใน F เขียนแทนด้วยเรนจ์ ฟังก์ชันเชิงเส้น ฟังก์ชันเชิงเส้นคือฟังก์ชันที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax บวก b เมื่อ a b เป็นจำนวนจริงจากฟังก์ชัน y เท่ากับ ax บวก b ถ้า a เท่ากับศูนย์จะได้ฟังก์ชันที่อยู่ในรูป y เท่ากับ b ซึ่งมีกราฟเป็นเส้นตรงที่ขนานกับแกน x จะมีจะเรียกฟังก์ชันแบบนี้ว่าฟังก์ชันคงตัวนั่นเอง ฟังก์ชันเชิงเส้น พิจารณาของฟังก์ชัน พิจารณากราฟของฟังก์ชันต่อไปนี้จากกราฟจะเห็นว่าฟังก์ชัน y เท่ากับ สองเอ็กซ์ และ y เท่ากับลบ สามเอ็กซ์ บวก หนึ่ง มีกราฟเป็นเส้นตรง จะเรียกว่าฟังก์ชันที่มีลักษณะของกราฟเป็นเส้นตรง ว่าฟังก์ชันเชิงเส้นดังรูป ฟังก์ชันคงตัว ตัวอย่างของฟังก์ชันคงตัวคือ y เท่ากับ สาม สาม y ห้อยสองเท่ากับศูนย์ และ y ห้อยสามเท่ากับลบสาม ดังรูป ฟังก์ชันกำลังสอง ฟังก์ชันกำลังสองคือฟังก์ชันที่อยู่ในรูปแบบ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a b และ c เป็นจำนวนจริงใดๆ และ a ไม่เท่า a ไม่เท่ากับศูนย์ ซึ่งลักษณะกราฟของฟังก์ชันกำลังสองขึ้นอยู่กับค่าของ a b และ c กราฟของฟังก์ชันยกกำลังสองจะมีทั้งหมดสี่แบบ ดังนี้ กราฟแบบที่หนึ่งคือกราฟของ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์ จากกราฟของ y เท่ากับ x ยกกำลังสองจะมีจุดวกกลับเป็นจุดต่ำสุดคือจุดศูนย์ศูนย์และกราฟไม่มีจุดสูงสุด กราฟของ y เท่ากับลบ x ยกกำลังสองจะมีจุดวกกลับเป็นจุดสูงสุดคือจุดศูนย์ศูนย์และกราฟไม่มีจุดต่ำสุดจะได้กราฟดังรูป กราฟแบบที่หนึ่งกรณีทั่วไปของกราฟ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์สรุปได้ดังนี้ หนึ่ง กราฟของ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองมีจุดวกกลับที่จุดศูนย์ศูนย์ สอง แกนสมมาตรของกราฟคือแกน y หรือเส้นตรง x เท่ากับศูนย์ สาม ถ้า ถ้า a มากกว่าศูนย์กราฟเป็นเส้นโค้งเปิดขึ้นด้านบนและมีจุดวกกลับเป็นจุดต่ำสุดคือจุดศูนย์ศูนย์และมีตำแหน่ง และมีค่าต่ำสุดเท่ากับศูนย์ถ้า a มากกว่าศูนย์กราฟเป็นเส้นโค้งเปิดลงด้านล่างและมีจุดวกกลับเป็นจุดสูงสุดคือจุดศูนย์ศูนย์และมีค่าสูงสุดเท่ากับศูนย์กราฟแบบที่สองกราฟของ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองบวก k เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์ถ้าเลื่อนกราฟของ y เท่า y เท่ากับ สอง x ยกกำลังสองขึ้นจากแกน x เป็นระยะหนึ่งหน่วยและเลื่อนกราฟของ y เท่ากับ สอง x ยกกำลังสองลงจากแกน x เป็นระยะหนึ่งหน่วยจะได้กราฟดังรูป กราฟแบบที่สองกรณีทั่วไปของของกราฟ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองบวก k เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์สรุปได้ดังนี้ หนึ่ง กราฟของ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองบวก k มีจุดวกกลับที่จุดศูนย์ศูนย์ สอง ถ้า a มากกว่าศูนย์กราฟเป็นเส้นโค้งเปิดขึ้นด้านบนและมีจุดวกกลับเป็นจุดต่ำสุดคือจุดศูนย์ k และมีค่าต่ำสุดเท่ากับ k ถ้า a น้อยกว่าศูนย์กราฟเป็นเส้นโค้งเปิดลงด้านล่างและมีจุดวกกลับเป็นจุดสูงสุดคือจุดศูนย์ k และมีค่าสูงสุดเท่ากับ k กราฟแบบที่สามคือกราฟของ y เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองเมื่อ k บวก k เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์จะเห็นว่ากราฟของ y เท่ากับ x วงเล็บ x ลบสองทั้งหมดยกกำลังสองบวก k เมื่อ k เท่ากับลบสี่ลบหนึ่งลบศูนย์ลบหนึ่งศูนย์หนึ่งและสี่แสดงได้ดังรูป กราฟแบบที่สาม กรณีทั่วไปกราฟของ y เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวก k เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์สรุปได้ดังนี้ หนึ่ง กราฟของ y เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวก k มีจุดวกกลับที่จุด hk สอง แกนสมมาตรของกราฟคือเส้นตรง x บวก h สาม ถ้า a มากกว่าศูนย์กราฟเป็นเส้นโค้งเปิดขึ้นด้านบน และมีจุดวกกลับเป็นจุดต่ำสุดคือจุด hk และมีและมีค่าต่ำสุดเท่ากับ k ถ้า a น้อยกว่าศูนย์กราฟเป็นเส้นโค้งเปิดลงด้านล่าง และมีจุดวกกลับเป็นจุดสูงสุดคือจุด hk และมีค่าสูงสุดเท่ากับ k กราฟที่สี่ กราฟของ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์จะเห็นว่าฟังก์ชันที่กำลังฟังก์ชันกำลังสองที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์สามารถเขียนให้อยู่ในรูปสมการของ y เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวก k ได้คือ y เท่ากับ a วงเล็บ x ส่วนวงเล็บ x ลบ b ส่วน สอง a ทั้งหมดยกกำลังสองบวก สี่ เอ ซี ลบ b ยกกำลังสองส่วน สี่ a กราฟที่สี่ กรณีทั่วไปกราฟของ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์สรุปได้ดังนี้ กราฟของ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองบวก bc บวก c มีจุดวกกลับที่จุดลบ b ทั้ง b ส่วน สอง a หรือ สี่ เอ ซี ลบ b ยกกำลังสองส่วน สี่ a แกนสมมาตรของกราฟคือเส้นตรง x เท่ากับลบ b ส่วน สอง a สาม ถ้า a มากกว่าศูนย์กราฟเป็นเส้นโค้งเปิดขึ้นด้านบน และมีจุดวกกลับเป็นจุดต่ำสุดคือลบ b ส่วน สอง a หรือ สี่ เอ ซี ลบ b ยกกำลังสองส่วน สี่ a และมีค่าต่ำสุดเท่ากับ สี่ เอ ซี ลบ b ยกกำลังสองส่วน สี่ a การแก้สมการโดยใช้กราฟ การหาคำตอบของสมการกำลังสอง y เท่ากับ ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c สามารถทำได้โดยการเขียนกราฟสมการกำลังสอง แล้วหาจุดที่กราฟตัดกับแกน x หรือกำหนดให้ y เท่ากับศูนย์ รูปที่หนึ่งคือไม่ตัดแกน x นั่นก็คือไม่มีคำตอบของสมการที่เป็นจำนวนจริง รูปที่สามคือตัดแกน x เพียงจุดเดียว นั่นก็คือมีคำตอบที่เป็นจำนวนจริงหนึ่งคำตอบ รูปที่ห้าคือตัดแกน x สองจุด นั่นคือมีคำตอบที่เป็นจำนวนจริงสองคำตอบ การแก้อสมการโดยใช้กราฟ เราสามารถนำความรู้เรื่องกราฟของฟังก์ชันกำลังสองมาช่วยในการแก้อสมการได้เลย ฟังก์ชัน exponential บทนิยาม ฟังก์ชัน exponential คือฟังก์ชันที่อยู่ในรูป f เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ r คูณ r อยู่โดยที่ y เท่ากับ ax ยกกำลังสอง a a มากกว่าศูนย์หรือ a ไม่ได้เท่ากับหนึ่ง สมบัติของฟังก์ชัน exponential คือ หนึ่ง ฟังก์ชัน exponential มีโดเมนและเซตของจำนวนจริงและเรนจ์เป็นจำนวนจริงที่มากกว่าศูนย์ กราฟของฟังก์ชัน exponential จะผ่านจุดศูนย์กับหนึ่งเสมอและเป็นกราฟที่ไม่ตัดแกน x ฟังก์ชัน exponential เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจากเซตของจำนวนจริงไปทั่วถึงเซตของจำนวนจริงบวกคือ f เท่ากับ r r บวก r สี่ ฟังก์ชัน exponential y เท่ากับ x ยกกำลัง a ยกกำลัง x เป็นฟังก์ชันเพิ่มเมื่อ a มากกว่าหนึ่งและเป็นฟังก์ชันลดเมื่อ a มาก a น้อยกว่าหนึ่ง ศูนย์มากกว่า a หรือ a มากกว่าหนึ่ง สรุป กราฟของฟังก์ชัน exponential หนึ่ง ถ้า a มากกว่าหนึ่งแล้ว y เท่ากับ a ยก a A ยกกำลัง x เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ซึ่งเส้นโค้งของกราฟจะเข้าใกล้แกน y มากขึ้น เมื่อ a มีค่ามากขึ้น สอง ถ้าศูนย์น้อยกว่า a หนึ่ง แล้ว y เท่ากับ a ยกกำลัง x เป็นฟังก์ชันลด ซึ่งเส้นโค้งของกราฟจะเข้าใกล้แกน y น้อยลง เมื่อ a มีค่ามากขึ้น ฟังก์ชันขั้นบันได ฟังก์ชันขั้นบันไดคือฟังก์ชันที่โดเมนเป็นสับเซตของจำนวนจริง และมีค่าของฟังก์ชันเป็นค่าคงตัว ตัวเป็นช่วงๆ มากกว่าสองช่วง ตัวอย่างของฟังก์ชันขั้นบันไดที่พบเห็นในชีวิตประจำวัน เช่น อัตราค่าบริการไปรษณีย์ อัตราค่าจอดรถ อัตราค่าจ้างแรงงาน ลอการิทึม คือ บทนิยามฟังก์ชันลอการิทึมคือ เซตของ x y โดย โดยที่ r โดยที่ r อยู่ใน y เท่ากับ log a ฐาน x a มากกว่าศูนย์หรือ a ไม่เท่ากับหนึ่ง เป็นฟังก์ชันผกผันของฟังก์ชัน exponential เซตของคู่อันดับ x y โดยที่ r คูณ r r คูณ r บวก โดย โดยที่ y เท่ากับ a ยกกำลัง x หรือ a มากกว่าศูนย์หรือ a ไม่เท่ากับหนึ่ง ความเชื่อมโยงระหว่างฟังก์ชัน exponential และฟังก์ชันลอการิทึมก็คือ ดังรูป ข้อควรระวัง ให้เขียนสมการ สี่ส่วนห้า ทั้งหมดยกกำลังลบสองเท่ากับ ยี่สิบห้าส่วนสิบหก ในรูปสมการลอการิทึม ลบสี่ส่วนห้าทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้าส่วนสิบหก เขียนในรูปสมการลอการิทึมได้ ลบสองเท่ากับ ล็อก ยี่สิบห้าส่วนสิบหก ฐานสี่ส่วนห้า ลบสี่ส่วนห้า ทั้งหมดยกกำลังลบสองเท่ากับ ยี่สิบห้าส่วนสิบหก เขียนในรูปสมการลอการิทึมได้ลบสองเท่ากับล็อกสี่ส่วนห้าฐาน ยี่สิบห้าส่วนสิบหก
ถูกกับผิดใช่ไหม
ข้อที่หนึ่งก็คือ ถูก ข้อที่สอง ผิด ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ